คุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้คู่ชิงเข็มขัด champion แล้วนะครับในสัปดาห์ที่ หกสิบสาม นะครับวันนี้แรมโบ้เจอกับไอ้หมัดตะลุมพุกโอ้โหฟังแล้วสูสีแล้วน่าชมมากครับจะชิงแชมป์กันในมวยคู่ที่ หก ของรายการนะครับและคู่ที่ เจ็ด พลาดไม่ได้นะครับคู่เอกครับวันนี้คู่ชิงแชมป์ครับโชคปรีชาเยลลิขิตยิมครับแรมโบ้เมืองระยองจากจังหวัดระยองครับวันนี้จะชิงแชมป์กับป้อมปืนปออ่าวทะเลบางสะเลหรือไอ้หมัดตะลุมพุกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชมวยคู่ที่หกครับ
Now we have the fighters that will fight in the sixth match or the final match. We have Chok Prisha Yelukit Yim from Rayong versus Pompun Bao Ao Ture Bangsare from Nakhon Si Thammarat. But now, let's have them take a break to recover. But in the meantime, we will have the fight number three.
มามันกันต่อนะครับเพราะว่ามวยคู่นี้เป็นมวยคู่ที่สามของรายการครับยอดมวยมันประจำสัปดาห์พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเก้า กิโลกรัมนะครับมุมน้ำเงินมาจากอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับคนนี้ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์เจตาอายุเพียงแค่ สิบหก ปีนะครับนักชกคนนี้มีทุกลูกครับฉลาดชกและวางแผนดีนะครับสถิติการชกครับ สามสิบเจ็ด fight ชนะ ยี่สิบแปด เสมอ หนึ่ง แพ้ แปด fight ครับ
The third bout, the third bout tonight at fifty-nine kilogram, introducing blue corner, representing Sisaket. He training out of Sitjeta Gym at the age of sixteen. He is also known as a technical fighter with precision punches and elbow, always bringing the fight. He holds a professional record of twenty-eight wins, one draw, and twenty losses.
คนนี้นี่ต้องบอกว่ารูปร่างดีด้วยนะครับไปเจอเขาเลยนะครับนักชกมุมน้ำเงินครับจากจังหวัดศรีสะเกษตี๋ใหญ่ศิษย์เจตะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับวัยรุ่นจากศรีสะเกษหน่อยครับ Ladies and gentlemen, and here is your fighters fighting out of the blue corner coming from ศรีสะเกษ Let's hear it for ตีใหญ่สิทธิ์เจตะ
ศึกหนักแน่นอนนะครับเพราะว่ามุมแดงคนนี้มวยเก๋านะครับอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับค่ายชอสังประภัยอายุ สิบเก้า ปีฟิตเปรี้ยเลยนะครับคนนี้เป็นนักชกที่ชกสนุกนะครับเปิดเกมแลกหมัดอุตลุดนะครับและต้องบอกคุณผู้ชมครับว่านักชกคนนี้สภาพร่างกายฟิตมากครับสถิติการชก สี่สิบห้า fight ครับชนะ สามสิบเอ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ สิบสาม fight ครับ
And his opponent in the red corner coming from Rayong. He's training out of Cho Sang Praprai Gym at the age of nineteen. He is also known as a clinch fighter, always marching forward to crush his opponent. He holding a professional record of thirty-one win, one draw, and thirteen losses.
นักชกมุมแดงครับจากจังหวัดระยองชนะศึกชอสังประภัย
ขอเสียงปรบมือให้กับนักชกจากจังหวัดระยองหน่อยครับ Ladies and gentlemen, and here's your fighters fighting out of the red corner, coming from Rayong. He training out of Chor Sang Papai Yim, only nineteen years of age. Let's hear it for ชนะศึกชอสังประภัย
เอาละครับตอนนี้ The Champion มวยไทยตัดเชือกครั้งที่ หกสิบสาม นั้นได้คู่ชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะครับ แรมโบ้เมืองระยองครับโชคปรีชาเยาวลิขิตยิมนะครับจะเจอกับป้อมปืนปออ่าวทะเลบางสะเลไอ้หมัดตะลุมพุกจากนครศรีธรรมราชนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมคู่ชิงชนะเลิศเรามีคู่มวยมันประจำสัปดาห์นะครับชนะศึกชอสังประภัยครับจากระยองเจอกับตี๋ใหญ่ศิษย์เจตะครับจากศรีสะเกษห้าสิบเก้ากิโลกรัม
คู่นี้เจอกันในพิกัด ห้าสิบเก้า กิโลกรัมครับสำหรับตีใหญ่ครับ นายสิทธิพรชัยวรรณทวีครับจากอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษวัย สิบหก ปีครับ ชื่อเดิมของเขาก็คือตีใหญ่เคซ่ายิมครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์เจต้าครับ ส่วนทางด้านนักชกมุมแดงครับ ชนะศึกชอสังประภัยครับนายนฤเบศนินไทยจากอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับ วัย สิบเก้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร สามฟอร์มหลังครับชนะหนึ่งแพ้สองซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชอสังประภัยครับ โดยคุณวันวิชัยนินไทยแล้วก็มีดีกรีเป็นแชมป์ภาคตะวันออกด้วยครับสำหรับทางด้านชนะศึกครับ เป็นนักชกรายที่สองครับจากจังหวัดระยองครับ รายแรกนั่นก็คือโชคปรีชาที่ชกในมวยรอบผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปแล้วครับ ยังมีชนะศึกคนนี้อีกหนึ่งคน
กรรมการใจดีลูกวางปลาสร้อยนะครับทำหน้าที่บนเวที วันนี้ห้าสิบเก้ากิโลกรัมครับ มวยรอบนั้นห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม
ทางด้านตีใหญ่ครับแหมเมื่อสักครู่นี้ยืนเทียบกันแล้วครับได้เปรียบส่วนสูงครับลอยกว่า แต่ช่วงหนาครับ ทางด้านชนะศึก คู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ท่านผู้ชมจะกระพริบตาไม่ได้นะครับ ถือว่าเป็นมวยที่ชกมันชกสนุกสองคู่ที่ผ่านมาครับคว้ารางวัลไฟเตอร์ ไปทั้งสองคู่ครับสี่คนครับแหมต้องบอกว่า สองหมื่น แล้วครับที่แจกไป
ที่นี่ขอให้ต่อยกันสนุกนะครับ การันตีได้เลยครับว่าเรามีรางวัลแจกแน่นอน แม้กระทั่ง มวยแตกนะครับ ผู้กระทำแตกแล้วก็ผู้ที่แตกนั้นจะได้รับเข็มละห้าร้อยบาทพร้อมทั้งมวยน็อกนะครับ
เอาละครับ ยกแรกเริ่มต้นขึ้นแล้วครับดูครับฮุกซ้ายของทางด้านชนะศึก
โอ้โห อ่าลุยเลยครับชนะศึก ทักทายด้วยแข้งขวาเจอถีบครับตีใหญ่ไม่เกรงรุ่นพี่โอ้ยแข้งขวาหวดเข้าก้านคอเลยครับ
โอ้โหซัดเต็มๆครับแม่แต่ไปฉลับตรงไหล่ซ้าย เอาละครับแบบนี้เปิดเกมกันมาแบบนี้เกรงว่าจะไม่ครบยกครับดูครับหมัดขวาสวนคืนด้วยศอก
ชนะศึกนั้นมีศอกแล้วก็มีหมัดเปิดเกมท้าดวลเลยครับ
เล็กกว่าต้องลงทุนครับ ขยับมาเจอศอกซ้ายของทางด้านตีใหญ่
รุ่นน้องก็ไม่เกรงนะครับตีใหญ่นี่ครับตบด้วยหมัดฮุกซ้ายแล้วก็เจาะล่างก่อนแล้วก็สวนด้วยศอกขวา
โอ้ค่อนข้างที่จะเร็วครับอาวุธของทางด้านตีใหญ่ดูครับแล้ววงในครับตีเหน็บเข้าไป จะพามากลางกลางเวทีครับ เป็นฝ่ายเปิดเกม ทางด้านชนะศึกนี่โอ้โห ขวาหลุดที่เจอศอกสวนเลยครับดูครับตบเข้ามาอีกทีครับตีใหญ่
โอ้โห รุ่นน้องไม่เกรงรุ่นพี่อย่างนี้ก็สนุกแล้วครับ
ถึงแม้ว่าจะอายุห่างกันเกือบสี่ปีครับ ด้านกางเกงสีแดงนี่แก่กว่าวางแข้งขวา แต่ทางด้านตีใหญ่นี่ไม่กลัวเลยครับดูครับถีบยัดเข้ามาเจอเจาะล่าง
นี่ครับไม่ได้หนีนะครับแต่ปักหลักแรกเลยครับตีใหญ่
พยายามจะชวนรุ่นน้องทะเลาะครับ เปิดเกมดูครับฮุกซ้ายการตกไม่ได้ครับตีใหญ่ ยับซ้ายมา โอ้โหแล้วดูครับแข้งขวา ขวาแต่ละทีของทางด้านตีใหญ่นี่หัวสูงๆทั้งนั้นครับ
แล้วลูกทีเด็ดของแกคือตบด้วยหมัดฮุกซ้ายแล้วก็ตวัดแข้งขวานะครับ วงในเสียบด้วยซ้าย
เวทีครับ เปิดเกมเข้าไปเจอแข้งซ้ายหน้า ยับมาแล้วดีซ้ายเกี่ยวได้คืนไม่ได้ครับ
พยายามจะปักศอกขวาสู้ครับชนะศึก ตีใหญ่พยายามขวางไว้แล้วเสียบโอ้เสียบถึงหน้าเลยครับตีใหญ่
มวยสูงยาวครับขวางหน้าในวงในได้เปรียบเกี่ยวได้แล้วทุบด้วยหมัดเลยครับ แล้วเสียบซ้ายคืนมาตีใหญ่ เจอขวางหน้าอีกแล้ว
นี่ครับแกพยายามขวางไว้ครับตีใหญ่อ่า
โอ้ย
โอ้ตีโดนหน้าเลยครับ
โอ้ดูครับจังหวะขวางหน้ากดลงมาครับแล้วก็งัดเข่าขวาซัดเข้าไปเต็มคางครับ โอ้โหดูครับ โอ้โห
ดูภาพช้ากันชัดๆเลยครับ
จบไวครับคู่นี้ครับ ดูครับ
อืม
นี่นะครับจังหวะวงในครับพลาดครับ ตอนนี้แพทย์สนามกำลังปฐมพยาบาลครับ โอ้โหดูครับจังหวะสับศอกขวา ครับจะคล้องในเจอขวางหน้านี่ครับกดลงมา
เนี่ยจังหวะ จังหวะขวางอย่างนี้ครับแล้วก็ อืมกระซวกไปก่อนทีหนึ่งแล้วก็ หล่นลงมาแล้วโดนอีกดอกนึงครับ
โอ้โหซัดเข้าไปเต็มเต็มใบหน้าครับ ดอกสุดท้ายดูครับหน้าทิ่มเลยครับขวางหน้าแล้วแล้วก็ สกูมาเสียบโดนไปแล้วดอกหนึ่งครับยังเมาแล้วก็เสียบเข้าไปอีกทีครับ ดอกแรกเปิดการ์ดครับทำเอาการ์ดตกลงไปดอกที่สองปิดฉากได้สำเร็จครับดูครับ กระทุ้งครั้งแรกการ์ดหลวมแล้วครับและนี่ครับ ซัดเข้าไปเต็มเต็มใบหน้าครับดูครับหล่นครับหน้าจิ้มพื้น โอ้โห พยายามจะขวางหน้าและแทงเข้าไป นี่พอกาดหลวมครับนี่ครับแล้วจังหวะสุดท้ายครับ ซัดเข้าไปครับหน้าขมำครับเอาละครับไปกันบนเวที
คุณผู้ชมครับคู่นี้พลิกผันนะครับหนุ่มน้อยวัย สิบหก ปีนั้นสามารถแทงเขาไปที่ใบหน้าคู่ต่อสู้และน็อกได้นะครับในยกที่หนึ่งด้วยเวลา สอง นาที ยี่สิบสาม วินาทีครับปรบมือให้กำลังใจกันหน่อยครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับเราไปลุ้นเงินรางวัลพิเศษกันก่อนคู่นี้แตกหรือไม่แตกครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max No Price สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน
ไม่มีรางวัลนะครับสำหรับคู่นี้ครับ
และในคู่นี้ครับ ผู้ผู้ชนะของเราในคู่นี้ครับน็อกคู่ต่อสู้ในยกที่หนึ่งด้วยเวลา สอง นาที ยี่สิบสาม วินาทีและกันนักชกจากมุมน้ำเงินครับ ตีใหญ่สิทธิ์เจตะ Winner by ways of knockout ตีใหญ่สิทธิ์เจตะ from the blue corner.
จากจังหวัดศรีสะเกษนะครับช่วงหน้าพักครู่เดียวกันนักชกจากชุมพรจะเจอกับนักชกจากสุโขทัยสักครู่เดียวครับ